สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของชาวราศีมังกรชาวราศีมังกรพิมพ์โชคดีเทวรักษ์เพื่อเป็นการเปิดเผยสถานการณ์บางส่วนจากพลังงานในอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณปรึกษาส่วนตัวแอดไลน์หมอปอง M O R P O N G เก้าเก้าเก้า อือหือโอเค ชาวราศีมังกรนะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่พอตัดสินใจปุ๊บแล้วน่าจะมีสิ่งที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับตัวคุณนะครับผมคุณได้พลังงาน The Justice นะฮะความเที่ยงธรรมความยุติธรรมการตัดสินใจผลเหตุผลและผลลัพธ์ของมันนะครับผมเพราะฉะนั้น ในสถานการณ์นี้คุณได้ The Justice เป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ประโยชน์จากการตัดสินใจมากที่สุดนะครับผมแต่ว่าการตัดสินใจนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าตัวคุณเป็นฝ่ายที่ กระทำเป็นผู้กระทำหรือเป็นผู้ถูกกระทำให้คุณนึกง่ายๆว่าคุณอยู่ในสถานการณ์ที่เหมือนกับคุณขึ้นศาลก็จะมีฝ่ายโจทก์กับจำเลยคราวนี้เนี่ยตัวคุณอยู่ในฝ่ายโจทก์หรืออยู่ในฝ่ายจำเลยเดี๋ยวเราจะไปดูกันในสถานการณ์นะครับแต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณเองไม่สามารถมองแล้วตัดสินใจได้ ฟังดีๆนะครับตัวคุณเองไม่สามารถมองด้วยตาแล้วตัดสินใจได้เพราะว่าสิ่งที่เป็นผลลัพธ์ที่ถูกต้องจะไม่ได้เห็นในสายตาของคุณเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัวคุณเองพยายามจะตัดสินใจโดยที่สิ่งที่คุณมองเห็นสถานการณ์ที่คุณมองเห็นเนี่ยให้คุณ มองลึกลงไปกว่านั้นมองถึงเหตุผลมองถึง สิ่งที่ไม่ใช่แค่เห็นแค่ตา it's more than meets the eye คือมันมัน it's more than meets the eye คือ มีอะไรมากกว่าที่คุณเห็นนะครับผมและภาพที่คุณเห็นอาจจะไม่ได้ภาพทั้งหมดของสถานการณ์เพราะฉะนั้นเนี่ยจำเป็นจะต้องมองให้ลึกลงไปนะครับจำเป็นจะต้องมองบางทีมันหมายถึงตัวคุณเองอาจจะต้องตัดสินใจโดยใช้ ความรู้สึกนะฮะ sense ประสาทสัมผัส ความรู้สึกลึกๆในจิตใจ อันนั้นคือสิ่งที่คุณจะจำเป็นจะต้องทำถ้าเกิดคุณได้พลังงาน The Justice ตรงนี้นะฮะ คุณต้องมองดูนะครับว่าเมื่อคุณปิดตาแล้วเนี่ย คุณไม่เห็นภาพที่มันไม่เที่ยงธรรมตรงนี้ คุณเมื่อคุณเห็นปิดตา คุณไม่ได้เห็นความความไม่เที่ยงธรรม ความไม่ สถานการณ์เนี่ยบางที ตัวคุณรู้สึกว่าฉันเสียเปรียบ แต่นั่นคือสถานการณ์ที่คุณมองเห็นลึกๆแล้วคุณต้องมองให้ลึกกว่านั้นนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในสถานการณ์นี้เนี่ย ถ้าเกิดคุณมองแล้วคุณคิดว่าโอ้ยนี่คือเสียเปรียบนี่คือแย่ แต่จริงๆแล้วนั่นคือสิ่งที่มันแสดงให้คุณเห็นหรือภาพที่คุณเห็น หรือสิ่งที่คุณเห็น แต่ว่าสิ่งที่มันเป็นจริงๆ คุณอาจจะต้องกลับมองกลับอีกด้านหนึ่งมอง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาอีกด้านหนึ่งว่า ในสถานการณ์นี้เหมือนกับคุณไม่ได้สิ่งใด แต่สิ่งที่คุณอยากจะได้หรือสิ่งที่จำเป็นจะต้องได้หรือเอาชนะ คือการเอาชนะบางสิ่งบางอย่าง อาจจะหมายถึงแพ้ก็ได้ ผมยกตัวอย่างเหมือนกับคนที่พยายามจะเอาชนะ เอ่อ <laughs> คนที่จะพยายามเอาชนะอะไรดีแฟนตัวเองแล้วกันนะยกตัวอย่างนะฮะเมื่อคุณชนะปุ๊บคุณแพ้ทันทีนะฮะสำหรับใครที่ ทราบเนี่ยคุณรู้ดีถ้าเป็นผู้ชายนะฮะเมื่อคุณเอาชนะแฟนคุณได้ปุ๊บนั่นคือคุณแพ้ทันทีนะครับผมเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่รับรู้ว่าชนะเนี่ยอาจจะไม่ได้ชนะจนเสมอไปนะครับผมมันอาจจะหมายถึงความพ่ายแพ้ในสถานการณ์เช่นเดียวกันครับการยอมแพ้การยอมถอยหรือการเดินย้อนกลับมาก้าวหนึ่งไม่ได้หมายความว่าคุณแพ้แต่อาจจะหมายถึงคุณได้รับชัยชนะบางอย่างชัยชนะยังไงถ้าเกิดคุณคิดไม่ออกถ้าเกิดคุณถอยมาสักก้าวหนึ่งแล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกดีรู้สึกผ่อนคลายหรือรู้สึก ไม่เอามาเป็นอารมณ์หรือว่าไม่จัดการอะไรปัญหาได้ง่ายขึ้นการที่ยอมเนี่ยคือการชนะในสถานการณ์นั้นก็ได้ครับถึงแม้ว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าฉันแพ้นะครับคือไม่จำเป็นจะต้องเอาชนะในสถานการณ์หรือใน วิธีการในการตัดสินใจตรงนี้นะฮะด้วยพลังงาน The Justice นะครับผมคราวนี้เนี่ย The Justice ยังหมายถึงเรื่องของผลลัพธ์ เพราะว่านี่คือเหตุและผลนะครับผมนี่คือการตัดสินใจ มันอาจจะหมายถึงอะไรครับมันอาจจะหมายถึงสิ่งที่คุณทำในอดีตมาแล้วส่งผลมาถึงในปัจจุบันและนั่นเดี๋ยวเราไปดูพลังงาน ในอดีตนะฮะพลังงานในอดีตคุณได้ Ten of Cups เป็นสถานการณ์ที่เอ่อ Ten of Cups และคุณได้ เอ่อ Five of Pentacles เป็นสถานการณ์ที่ ในอดีตคุณอยู่บนสถานการณ์ที่ดีมากๆที่มีความสุขที่สุขสมบูรณ์นะครับผมถ้าคุณจะเห็นอันนี้คือ ถ้วย Ten of Cups นะฮะมันสื่อถึงความสมบูรณ์ในเรื่องของอารมณ์ในเรื่องของสภาพจิตใจในเรื่องของความสัมพันธ์โดยเฉพาะนี่คือนี่คือสิ่งที่เป็นพื้นฐานสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตความเข้าใจกันสถานการณ์เหมือนกับ เป็นไปได้ด้วยดีแล้วนะฮะแล้วคุณได้ Five of Pentacles จู่ๆคุณอาจจะขาดการติดต่อหรือ ขาดการพูดคุยหรือแม้กระทั่งมีสถานการณ์บางอย่างที่ดึงเอาความสนใจหรือดึงเอาสถานการณ์ที่เคยดีในอดีตออกไปนะฮะเดี๋ยวเราไป ดึงพลังงานเพิ่มเติมนะครับว่าทำไมเพราะว่าทุกอย่างมันมีเหตุและผลนะครับถ้าในอดีตเนี่ยมันสมบูรณ์มากๆมันดีมากๆเนี่ยแต่ในปัจจุบันเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งที่เกิดปัญหาหรือมีปัญหาขึ้นเนี่ย มันต้องมีอะไรที่ เข้ามาหรือมีอะไรที่คุณเองควรที่จะต้องจัดการแน่นอนครับเดี๋ยวขอดึงพลังงานดูนะฮะโอเค Five of Pentacles นะครับผม ด้วยพลังงาน Five of Pentacles อืม ถ้าคุณเห็นมันคือสิ่งที่ เอ่ออยู่ในสภาวะที่เป็น ฟ้าฝนฟ้าผ่านะครับผมหรือในสภาวะที่คลุมเครือนะครับอาจจะกระทบจิตใจหรือว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ แตกต่างจาก อากาศหรือสถานการณ์ที่ดีในอดีตนะครับผมอืมคือ ตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่กำลังจะบอกเลยว่าสิ่งที่เคยมีสิ่งที่เคยดีในอดีตมันหายไปและนั่นคือเป็นสาเหตุที่ที่ทำให้สถานการณ์นี้มันต้องตัดสินใจหรือมันเป็นในสถานการณ์นี้ครับเดี๋ยว ดึงพลังงานเพิ่มเติมนะฮะ Five of Pentacles พลังงานในอดีตนะครับ โอเค Seven of Swords Seven of Swords เป็นลักษณะที่จะต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่พอใจในสถานการณ์แล้วเดินออกจากสถานการณ์หรือ ปิดตัวเองชัตดาวน์นะครับผมหรือหนีออกไปนะครับผมคิดว่าจะต้องมีการกระทำลับๆไม่บอกในสถานการณ์นี้เกิดขึ้นแน่นอนนะฮะ Seven of Swords นะครับผมเป็นลักษณะที่ ส่วนใหญ่สถานการณ์มักจะไม่ได้เป็นในแง่บวกเพราะว่ามันเป็นลักษณะที่มีความเซอร์ไพรส์มีความประหลาดใจมีการไม่บอกกล่าวในสถานการณ์อาจจะเป็นจุดเล็กๆนะครับก็ได้หรืออาจจะเป็นจุดใหญ่ของสถานการณ์เขาอาจจะอยู่ในความสัมพันธ์ซ้อนเขาอาจจะทำอะไรโดยที่ไม่บอกคุณการไม่บอกคุณเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆจนกระทั่งมันเป็นเรื่องใหญ่ได้ในสถานการณ์นี้นะฮะด้วยพลังงานของ Seven of Swords นะครับโอเคไหม มันเริ่มชัดเจนมากขึ้นว่าสถานการณ์ที่เคยดีกับแย่ลงเพราะมีฝ่ายใดฝ่าย ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอาเอาตัวเองออกห่างเอาใจออกห่างหนีออกจากสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับ คราวนี้พลังงานในปัจจุบันคุณได้ Three of Cups และ Knight of Swords โอเคในสถานการณ์นี้ด้วยพลังงานของ Three of Cups เอ่อ เป็นสถานการณ์ที่ฝ่ายที่เขาเดินหนีออกไปเนี่ยเขารู้สึก เขารู้สึกดีเหมือนเขาอยู่ในสถานการณ์อะไรที่มันกดดันหรือมันเป็นสถานการณ์ที่เขารู้สึกไม่พอใจอย่างยิ่งนะครับโอเคไหมแล้วด้วยพลังงานของ Three of Cups เป็นลักษณะที่ตอนนี้เขากำลัง เอ่อ roam around หรือว่ากำลังค้นหาสิ่งที่ที่เป็นเหตุผลก็ได้เป็นสิ่งที่เขาต้องการหรือสิ่งที่เขาคิดว่าเขาต้องการนะฮะในสถานการณ์ที่ไม่ได้มีอยู่ในปัจจุบันสมมติว่าอยู่ในความสัมพันธ์เนี่ยเขาต้องการหาสิ่งใหม่ที่ไม่ได้ คุณไม่ได้ให้ คุณเองอาจจะสงสัยว่า ในสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยหนูก็เปิดโอกาสให้เขาเป็นอิสระ อิสระนะอาจจะมากจนเกินไปจนทำให้เขารู้สึกว่าตัวคุณไม่มีความสำคัญนะครับหรือเป็นสถานการณ์ที่หนูเนี่ยพยายามที่จะให้เขาเข้ามาร่วมในความสัมพันธ์นี้แต่เขาปฏิเสธเขาบ่ายเบี่ยงเขา ทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะเดินออกจากสถานการณ์นี้นั่นเป็นสถานการณ์ที่เขาต้องการค้นหาสิ่งที่เขาคิดว่าเหมาะสมกับตัวเขาพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นสถานการณ์นี้เนี่ยเขารู้สึกว่าตัวคุณหรือสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยไม่เหมาะสมกับตัวเขานั่นเองนะฮะ ตอกย้ำด้วยสถานการณ์ในปัจจุบันว่าเป็น Knight of Swords สำหรับใครที่เขาหายไปเลยนี่ไม่แปลกนะครับด้วยพลังงานของ Knight of Swords เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตอนนี้เขาเจอเป้าหมายหรือเขาเจอสถานการณ์อะไรที่เขาคิดนะไม่ได้หมายว่าดีกับเขาจริงๆแต่ว่าเขาคิดว่ามันดีกว่าหรือมันเหมาะสมกว่ากับตัวเขาเนี่ยในสถานการณ์เนี้ยเขาคิดในลักษณะนั้นครับ โอเคไหมหรือเขาเองอาจจะพยายามตัดสินใจอะไรอย่างชัดเจนหรืออย่าง เขาเรียกเหมือนกับเขาเจอสิ่งที่เขาต้องการแล้วเขาก็เดินออกไปเลยจากสถานการณ์นี้นะครับอืม เดี๋ยวขอ clarify ตัว Knight of Swords นะครับผมซึ่ง Knight of Swords เนี่ยเป็นลักษณะที่คุณคนที่เขาไปหาเนี่ยอายุน้อยกว่า คนที่เขาไปหาต้องอายุน้อยกว่าเขาเป็นคนใจร้อนเป็นคนตัดสินใจรวดเร็วเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่ดึงดูด เป็นคนที่มีความคิด มีไหวพริบสูงนะครับผมแล้วก็เป็นคนที่เหมือน อ่า กระฉับกระเฉงนะครับโอเค นั่นคือลักษณะของเขานะฮะ Clarify Nine of Cups นะฮะโอเค Nine of Cups ในสถานการณ์นี้ในปัจจุบันเนี่ยเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ยมันมันไม่คืบหน้าเออในผมผมพอจะเข้าใจในฝ่ายของอีกฝ่ายหนึ่งตรงที่ว่าพอเขารู้สึกว่ามันไม่คืบหน้าหรือเขาพยายามที่จะตัดสินใจหรือผลักดันอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ว่ามันมันไม่ได้คืบหน้าอย่างที่เขาต้องการเขาก็เลยคิดว่ามันมีสิ่งที่ดีกว่าอยู่แล้วเขาก็เลยไปค้นหาไปตามหาไป ไปเขาเรียกอะไรไป สนใจในสิ่งอื่นมากกว่านั้นนะครับโอเคไหม คราวนี้สิ่งที่สำคัญในอนาคตอันใกล้อันนี้เริ่มเริ่มน่าสนใจมากๆด้วยพลังงาน The Justice นะครับผมในอนาคตอันใกล้นะฮะ ในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ย คุณเองจะเจอคนที่ดีกว่าหรือแม้กระทั่ง เขาคนคนนั้นที่เขาออกไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าไม่มีใคร เทียบเท่าหรือดีเท่ากับตัวคุณเองนะฮะแล้วเขาก็จะกลับมานะครับผมด้วยพลังงานของ Knight of Pentacles คือเหมือนกับ ผมมองแล้วเนี่ยถึงแม้ตัวคุณจะทะเลาะเบาะแว้งถึงแม้ว่าตัวเขาจะหายไปไปค้นหาสิ่งที่ดีกว่าแต่ของจริงสิ่งที่จริงอยู่ในตัวคุณอยู่ในสถานการณ์นี้เขาจะค้นพบด้วยตัวเองแล้วเขาจะกลับมาด้วยพลังงานของ uh, Knight of Pentacles นะฮะใช้เวลาพอสมควรเพื่อพิสูจน์สถานการณ์จริงๆแล้วคุณเองอาจจะถามว่าแล้วหนูควรจะทำอะไรในสถานการณ์นี้แล้วพี่ควรจะทำอะไรในสถานการณ์นี้นะครับ Knight of Pentacles เป็นลักษณะน้ำซึมบ่อทรายเป็นลักษณะที่ตัวคุณ settle down มีความมั่นคงทางอารมณ์อยู่นิ่งๆไม่ต้องทำอะไรนะฮะถ้าคุณจะเห็นเนี่ย ด้วยพลังงานของ Knight of Pentacles Knight เนี่ยเป็นความเคลื่อนไหวแต่อยู่ในสถานการณ์ที่เป็น Knight of Pentacles คือเป็นธาตุดินซึ่งมีความเคลื่อนไหวอย่างช้าๆอย่างมั่นคงอย่างแน่วแน่นะครับผมนั่นคือพลังงานของ Knight of Pentacles และ The Fool นะฮะบอกแล้วนะครับว่าในที่สุดแล้วการตัดสินใจของเขาจะได้รับการตัดสินหรือเป็นผลลัพธ์ เป็นเหตุเป็นผลซึ่งผมบอกตั้งแต่ตอนต้นแล้วนะ ด้วยพลังงาน The Justice เนี่ยเป็นลักษณะที่ว่ามองเห็นสถานการณ์ด้วยตาไม่ได้คุณต้องใช้ใจรู้สึกคุณจะต้องมีเซนส์ตรงนั้นนะครับเพราะฉะนั้น เขาจะเรียนรู้เหตุและผลถ้าคุณไม่ดีจริงๆเขาก็จะเดินออกจากตัวคุณไปแต่ถ้าเกิดคุณเป็นคนดีจริงๆเขาจะเดินกลับเข้ามาหาคุณถึงแม้ว่าตัวคุณเองอาจจะไม่ต้องการแล้วก็ตามนะครับผมแต่ในที่สุดเดี๋ยวเขาจะรีเทิร์นกลับมานะฮะในสถานการณ์นี้ซึ่งแล้วคุณควรจะทำอย่างไรนะฮะเดี๋ยวไปดูกัน อืม เพราะคุณด้วยพลังงาน The Justice เนี่ยในพลังงานในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย The Justice หมายถึงสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เป็นสิ่งที่พิถีพิถันเป็นสิ่งที่ เที่ยงธรรมนะฮะตามครรลองคองธรรมนะครับผมโอเคไหมด้วยพลังงานนี้นะฮะ เดี๋ยวขอ clarify นิดหนึ่ง Three of Swords อ่ามันหมายถึงอะไรครับมันหมายถึงสิ่งที่เขาออกไปออกไปเนี่ยจะไม่ได้ดั่งใจหรืออาจจะเป็นลักษณะที่ตัวคุณอาจจะรู้สึกไม่ได้ดั่งใจด้วยที่เขาออกไปทั้งๆที่เขาไม่ควรออกไปแต่เขายังตัดสินใจเพื่อออกไปในสถานการณ์นี้นะครับนั่นคือสถานการณ์ที่ตัวคุณจะเจอแต่ว่าทองก็ยังเป็นทองอยู่วันยังค่ำเพราะฉะนั้นตัวคุณเองไม่จำเป็นจะต้องทำอะไรให้มันวุ่นวาย แล้วเดี๋ยวเขาจะกลับมาเองนะฮะคราวนี้ในสถานการณ์พลังงาน The Justice เนี่ยถ้าเป็นเรื่องของการงานเนี่ย ผลลัพธ์จะออกมาในแง่ดีในความมั่นคงในความถูกต้องและมีเกียรตินะครับผมในสถานการณ์นี้นะโอเคไหม และในเรื่องของการเงินนะครับ The Justice หมายถึงมีเงินพอประมาณนะครับใช้จ่ายอย่างพอประมาณ เงินที่มีเท่ากับเงินที่คุณหาเป็นสถานการณ์ที่ไม่ได้เกินเลยไปไม่ได้เวอร์วังอลังการเป็นลักษณะที่มีเหตุมีผลของกันและกันนะครับผมสุขภาพด้วยพลังงานของ The Justice เป็นสุขภาพที่ดีแข็งแรงไม่ได้มีปัญหาใดๆนะฮะโอเคไหมและสุดท้ายนะฮะคน ตัวคุณเองอาจจะพบปะหรือเกี่ยวข้องกับบุคคลที่อยู่ในอาชีพผู้พิพากษานะครับผมข้าราชการตำแหน่งระดับสูงนะครับผมที่ปรึกษานะครับผมต่างๆหรือคนที่อยู่ในระดับ hierarchy หรือระดับ ขั้นที่สูงๆสำหรับตัวคุณไม่ว่าจะคุณจะอยู่ในราชการอยู่ใน พนักงานเอกชนหรืออะไรก็แล้วแต่นะฮะอยู่ใน hierarchy ที่สูงๆนะครับผมและแน่นอนนะฮะสำหรับใครที่ ราศีมังกรที่มีความ คดีความอยู่นะฮะ The Justice หมายถึงคุณจะได้รับการตัดสินที่ถูกต้องและเที่ยงธรรมถึงแม้ว่าคุณจะเพลี่ยงพล้ำหรือคุณเสียเปรียบในในช่วงหนึ่งแต่เดี๋ยวคุณจะได้ประโยชน์จากสิ่งนั้นนะครับโอเค นั่นคือพลังงานที่ผมอ่านได้นะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดี เทวารักษ์